ไอ้ยะ ทำผมสวยยังวันนี้ หืมน้องผูกผมไปเดี๋ยวไปเที่ยวอีกแล้วเหรอ
你知按怎予伊坐这个我跌。
เที่ยวอีกแล้วเหรอคะ
嗯。
อืมเที่ยวอ่ะเที่ยวนั่งอ่ะนั่งไอ้เยนั่งไอ้เยอะเกอไอ้ด
看那边，看那边，嗯。
ี ระวังตกระวังตกระวังระวัง
看那边，
ดูดูดูไอ้โยดูนั่งดูดูจะดูหลังแป๊มเปิดจริง
不要动，不要动，嗯嗯。
อาย
不要动，看那边。
วันนี้ทำไมปลูกผมน่ารักจังเลยเด็กสองขวบนี่จะสองขวบแล้วไม่กี่วันนี่แม่มาอีมามา
哎哟，爱起来吼。是。
จูบีเลยไม่รวนอีนะ ดูดูดูเห็นไหมเห็นไหมดูตำดูดู ลุกลุกลุกเร็วไม่สวยเร็วลุก เออลุกแล้วแม่หลังแม่หลัง อืมแม่หลัง เออจ้าเออยืนยืนอ่ะบอกว่ายืนอ่ะยืนมาเร็วเร็วลุกลุกเร็วยายยายอุ้มลุกเร็ว ดูทำปากกันนู้ <laughs> เด็ก กี่วันนี้ได้สองขวบแล้วเนี่ย วันที่สิบแปดได้สองขวบ สองขวบเอ้ยดูดูดูเด็กดื้อดูเด็กดื้อมันจะขึ้น <laughs> เอ้มีอันนี้ด้วย แล้วน้องยังยังน้องยังเล็กอยู่ขึ้นได้ยังไงอ่ะมันสูง
哦。哦，纷纷掉了那些。
เออเห็นไหมเจ็บเห็นไหมเจ็บ อ่า โอ้เสียง เสียงดีเสียงดีไปแล้วไป
嗯，伊讲举扫把。
ไป เอาเดี๋ยวเก็บ นี่มาได้ดูเด็กก็หัวเราะดู
去收，
ดูก็ดูพฤติกรรมก็ดูดูก็ทำยังไงเห็นไหมหกหมดแล้วเห็นไหม
收，拿起来放上面。
เห็นไหม
啊。
ตกหมดเลย เออวางดีๆวางดีๆด้วยว้าเก่งเออ
嗯，
เออ
伊爱去举扫帚。
อืมชาวป่า ชาวป่าชาวป่า ชาวป่าตัว
嗯，扫把，伊爱去举扫帚。
ชาวปางดูดูเด็กชาวปางคือไปเอาไม้กวาด
嗯。嗯，去去。
ชาวปางคือไปเอาไม้กวาด ไปยังไปแล้วโอเคเลย <laughs> ครูดูเด็กทุกวันดูเด็ก
等下等下看，等等伊等伊举扫帚来。
ดูเด็กดูดูดูเด็ก ดูเด็กทุกวันก็ดูเด็กไม่รู้ดูอะไรเนี่ยก็ยังไม่สองขวบนี่นี่นี่
你会举来你看。
ดูดูดูแพทเทิร์นเขาเดี๋ยวเราก็เอามาโน่นโน่นโน่นไหนอะไปไหนอะ
举扫帚。
อาบน้ำดีกว่าเดี๋ยวอาบน้ำเราไปดู
咪来啊，点点啊，伊举来啊。
ไปเอาไม้กวาดบอกว่าไปเอาไม้กวาดพอดีมันเนี่ยเนี่ยแป้งเนี่ยแป้งตรงนี้มันหก เออแป้งหก
毋知啊，妈咪翕伊。
ไปนู่นไปเอาไม้กวาดมาแล้วเร็ว <laughs> ดูเด็กแล้วนะดูเด็กเอาเอาดูเอา เอากวาดเอากวาดก็เก่งเว้ย ไปเอาไม้กวาดนะชาวปางเอากวาดดีๆ ไหนอะกวาดยังไงอะ กวาดดีๆดิคะ ถ้าดูเด็กดูอัน วันที่สิบแปดก็สองขวบสองขวบเต็ม เอาน้องกวาดดีๆนะก็โอ้ยเก่งเว้ยเออไปกวาดไหน
妈妈扫你扫。
กวาดตรงไหนก็กวาดตรงไหนกวาดดีๆอืมแต่ปางไม้กวาดคุณตั้งดู เขาพูดภาษาจีนค่ะชาวปางกวาดไหนไม่ใช่ถูกวาดเลยดูที่เป็นจะเป็น
嗯。
นู้อยู่ตรงนู้นไปกวาดดีๆเร็ว
你无翕伊，
เร็ว ดู
翕翕啥物？
เอา กวาดยังกวาดเสร็จยัง
扫了去收，
อืมเพิ่งเอาไม่ได้ก็
收，
อีหมาม่าบอกว่าให้ไปเก็บก็ไม่เอา ดูอ่ะ
收。
กวาดดีๆค่ะกวาดดีๆอืมกวาดดีๆอืม
嗯，
อืม
扫无分。
อืม โอเคนะคะหมดแล้วค่ะเก็บแล้วเอาไปเก็บเอาไปเก็บอืมกวาดหมดแล้วกวาดหมดแล้ว
啊，收，OK。收，去，去收了。
อืมโอเค อืมกวาดเสร็จแล้ว อ่าค่ะ อ่าอี ไม้กวาดมันใหญ่ๆกว่าเด็กล่ะ <laughs> เสร็จหรือยังคะ เสร็จหรือยังเอาไปเก็บเร็ว อ๋อไม่ได้ว่าไม่ได้ยังไม่เสร็จ เก็บไปเก็บเก็บน้องกวาดเสร็จแล้ว น้องกวาดเสร็จแล้วไปโอเคนะก็ bye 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 ยายไปอาบน้ำดีกว่า เอาไปเก็บไปเอาไปเก็บโอเคโอเคทุกคนดูดูเด็ก ไม่ดูเราก็ดูคลิปเด็กก็ได้เด็กเอาไปเก็บแล้วเอาไปเก็บเอาเก็บนะคะดู
伊听上破。
ขยันนี่สงสัยสงสัยนี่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 ก็ฟังรู้เรื่องภาษาภาษาไทยก็ฟังรู้เรื่องแหละนี่ก็สอนเขานิดนิดหน่อยหน่อย ก็พูดจีนกับหม่าม่าพูดยายพูดพูดภาษาไทยกับยาย ไปแล้วโอเคนะคะทุกคนดูคลิปเด็ก